สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจากทุกคนจ๋า สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่รอลุ้นลาวพัฒนาวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคย คลิปนี้นะคะ เน้นย้ำว่าทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทาง แล้วก็เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ ไปตามสูตรและการคำนวณของแต่ละคนแต่ละสำนักแต่ละกูรูเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะจ๊ะทุกคนจ๋าชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนว่าเฮ้ย จันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เราชอบเลขตัวไหนแบ่งปันกันค่ะทุกคนค่ะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ยึดติดตอนนี้นะ ความหวังของพี่เป้ช่างลิบหลี่เหลือเกินจากการ ที่ข่อยอยากเป็นเจ้าแม่ <laughs> โอกาสของการได้เป็นเจ้าแม่ของข่อยที่ได้เป็นอยู่บ่พี่น้องหู แนวทางของพี่เป้หลุดหลุดมาหลายวันติดมากเลยนะถ้าหลุดนี่คือหลุดยาวถ้าเข้าก็คือเข้าเข้ายาวเลยนะ จากความหวังที่ว่าจะได้ ใส่ชุดคอสเพลย์ชุดไทยผ้าเจ็ดสี น้ำแดงอะไรประมาณเนี้ยไข่ต้มเออ ซึ่งมันลิบหลี่เหลือเกิน <laughs> ความหวังของผู้ขาลิบหลี่เหลือเกินพี่น้องหลายๆคนอยากเป็นบงเป็นบอสผมอยากเป็นบอสนั่นบอสนี่ แต่พี่เป้อยากเป็นเจ้าแม่ <laughs> ข่อยคือ หรือว่าข่อยเบิ่งอันนะหรือว่าพี่เป้เบิ่งอัน องค์แสนสิริกับพระมเหสีหลายโพดบ่ เลยมีลาเป็นไอดอล <laughs> เลยมีลาเป็นไอดอลเด้อเออข่อยก็รู้สึกว่าข่อยอยากใส่คอร์ดเพย์ขึ้นมาแล้วข่อยอยากเป็นเจ้าแม่งวดนี้ขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ขอให้ปังปังเฮงเฮง เพื่อความหวังของการจะได้เป็นเจ้าแม่ <laughs> ถ้าข่อยเป็นเจ้าแม่ขึ้นมาดิจะเห็นจังไดวะ มาพี่น้องจ๋าแบ่งปันแนวทางนะคะ แบบว่าขำๆเด้อขำๆไม่จริงจังอะไรมากมายวันนี้นะคะแต่ซอยเซียเนี่ยเด้อเผื่อได้เป็นเจ้าแม่น้ำเขาแด้เออถ้าข่อยได้เป็นเจ้าแม่คือมาแล้วซุมเจ้าสิบ่ได้คอมเมนต์ข่อยได้ <laughs> ถ้าข่อยเป็นเจ้าแม่ขึ้นมานี่โว้ยข่อยสิเบิดเธอเลยอยู่จังสิ แบบว่าเขาเอ่ยอย่างนะ หนาเสิร์ชดูจังสิเบิดเธอเลอร์ข่อยไม่ได้เบิ่งซุปเจ้าเด้อเออ ถ้าได้เป็นเจ้าแม่ <laughs> ได้เป็นเจ้าแม่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเจ้าแม่ก็ก้มๆต่ำๆก่อน <laughs> เอาขำๆพี่น้องบ่จักเนี้ยสิเว้าหาเรื่องมาเว้าพี่เป้กันอะไรจ้ะไปเราไปลุ้นกันนะคะสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้แบบว่าแบบ ยิ้มออกนะจ๊ะสำหรับสองทุ่มครึ่ง สูตรนี้ของพี่เป้ได้เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ค่ะเด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้า ชอบตามไม่ชอบผ่านสาธุจงมาจงมาจงมาเพื่อข้าจะได้เป็นเจ้าแม่ ความหวังอีหลีใด ซอยพี่เป้เสียเนี่ยเด้อขอให้มาขอให้มาขอให้มาพี่เป้จะได้เป็นเจ้าแม่เพื่อสืบสืบเขาเอ่ยว่าอย่างนั้น เพื่อที่จะแบบว่าสืบสานความฝันความฝันจะได้เป็นจริง <laughs> ว่ามาเลยก็คือสิมีแต่ผีบ้าได้แหละอยากเป็นเจ้าแม่ ผู้อื่นเขาอยากเป็นบอสเอออยากเป็นผู้บริหารอยากเป็นนู่นนี่นั่น พี่เป้คือแหวกแนวออกมาแต่ว่าอยากเป็นเจ้าแม่ <laughs> คิดเบิ่งคิดคิดว่าถ้าตัวเองได้เป็นเจ้าแม่นี่สิเฮ็ดจังใดอะ เออ โอ้ คือสิขากอยู่เด้เนาะคือสิขากอยู่เด้เนาะคือสิได้ใส่สูทคอสเพลย์อยู่เบิดมือเนาะ อัน นับจากนาทีนี้ไปจนถึงนาทีที่แปดไม่มีอะไรแล้วนะคะถ้าใครอยากกดออกกดออกได้เลยเมาส์มอยหอยสังกันนิดนึง ตามที่เห็นตามคลิปนะคะเมาส์มอยหอยสังเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่นิดนึงที่เราเห็นตามคลิปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันต้องแบบ เหมือนพวกที่แบบเข้าทรงอ่ะมันต้องขนาดนั้นเลยวะ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน ถ้าพี่เป้อันนี้นะขนาดยังไม่ได้เข้าทรงยังบ้าขนาดนี้ยังติ๊งต้องขนาดนี้ถ้าแบบว่าถ้ามีจริงเนาะถ้าแบบว่าเข้าทรงปุ๊บจริง อ้าจะขอยสิบลุดโลกไปเลยบ่ พี่เป้สิบลุดโลกสิบสุดโต่งไปเลยบ่ จะมีใครมาเป็นลูกศิษย์พี่เป้ไหม ถ้าสมมติว่าพี่เป้เป็นเจ้าแม่อะ จะมีใครมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาพี่เป้ไหมฮะ ถ้าเป็นแบบอนาคตเป็นลูกศิษย์นี่ คนเป็นลูกศิษย์ก็เป็นอาจารย์นี่มันต้องพอๆกันนะมันต้องบิ้วมันต้องไปด้วยกันนะมันต้องไหลมันต้องไหลตามน้ำนะมันต้องไหลไปด้วยกันนะอย่าค้านกันนะไม่ใช่แบบ ว่ายทวนน้ำนะลูกศิษย์ก็ห้ามว่ายทวนน้ำ เจ้าแม่ก็ห้ามว่ายทวนน้ำเหมือนกันต้องไหลไปตามกันนะ สักวันเนาะ พี่เป้สิได้อืมความฝันข่อยก็สิได้เป็นเจ้าแม่ ซึ่งตอนแรกอะไอ้ช่วงที่หวยมันเข้าเห็นไหมมันเข้าติดติดติดกันมาหลายงวดอันนั้นในความหวังเราเริ่มเจิดจรัสแล้วนะพอหลุดก็หลุดมา สองงวดสามงวด ความหวังมันเริ่มลิบหลีแล้วนะนับจากงวดนี้ไปสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ เราต้องเริ่มจุดไฟกันใหม่นะเราต้องเริ่มจุดไฟกันใหม่นะเพื่อความหวังนะเพื่อสานต่อนะสานต่อความหวังที่แบบ หุยการได้เป็นเจ้าแม่ ความฝันอีหยังบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อไหร่มันจะแปดนาทีนะพี่เป้ก็สรรหาเรื่องมาเล่าเรื่องมาพูดให้มันถึงแปดนาทีขำๆนะคะขำๆนะไม่ต้องพิมพ์นะที่แบบว่า อุ้ยมึงบ้าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องพิมพ์นะรู้ตัวนะพี่เป้รู้ตัวพี่เป้แค่พูดขำๆเฉยๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าอืม ที่อยากเป็นเจ้าแม่เพราะไม่อยากเป็นบอสนะคะ ไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปด้วยขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนและนะคะก็จะมีแนวทางจากหลากหลายสำนักหลากหลายกูรูนะคะหลากหลายสถานที่มาฝากกับทุกๆคนคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะทุกคนจ๋า กดกระดิ่งด้วยนะกดติดตามเฉยๆนะไม่ได้นะต้องกดกระดิ่งกดกระดิ่งที่เขาเรียกบอกว่ากดแจ้งเตือนมันจะได้เด้งทันทีเวลาพี่เป้อัพคลิปใหม่ๆนะจ๊ะใกล้และนี่ก็ใกล้จะสิบหกแล้วเนาะใกล้จะสิบหกตุลาแล้ว โอ้ยมันคือหลายเลขเถอะวะบัดนี้ เรามันเลื่อนนักสู้สู้ไปด้วยขันค่ะกับตัวเลขมันสู้เรามาเราก็สู้มันกลับค่ะกับตัวเลขไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย